สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ท่องศรีครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางค่ะ
ครับตามไปฝาก FC เนาะคุณแม่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังนอแกในทั่วว่าซั่นแกในทั่วคุณแม่เพิ่นสิปลูกถั่วเนาะสิลงถั่วว่าซั่น สิลงถั่วปลูกถั่วเนาะ
ว่าเห็นหุ่ง
แม่เพิ่นก็เป็นคนขยันขนาดบ่อยู่ซื่อๆได้คู่มื้อนี่บ่ว่างบ่ได้ว่าเราต้องหาหยังเฮ็ดโลด กำลังสิเคี่ยวหมากอ่ะเคี่ยวหมากก่อนก็ได้คุณแม่เคี่ยวไปนำบ่ไปนำก็ได้เนาะ
ได้ยินว่าฝันแล้วว่าสั่น ฝันมื้อใดนอคุณแม่
ห้วยในฝันได้มื้อคืนว่านคื
ฟันขึ้นบ้าน
ต่อวีคเลยบ่คะ
นว่านนี่บ่
ขึ้นบ้านกับตอวีกเนาะคุณแม่เนาะ
มันอันเลขออกมาแล้วมื้อคืนว่านหรือมื้อคืนก่อนฝัน มันเป็นมัน ออกเลขออกวิทย์ยังมื้อคืนมาแม่นอนแม่เราฝันก็แม่สิว่าเลข
อ
ครับ
คิดื
ม
ต่อ
ว่า
ต่อวีคเลยเนาะเขาเอิ่นว่าต่อวีคค่ะ
จังไดจังฝันเอากูจังไดจังฝันแนวนี้ว่าซั่นเว้าให้ลูกฟังอยู่
อื ม ค่ะ
ฝันอีหยังนะแม่เพิ่นว่า กูหลบไปฝันเห็นพวกพ่อเฒ่าบอกต้องมีพวกพ่อใหญ่ดำ พ่อใหญ่ทองดำพ่อใหญ่เขียว
ค่ะ
ก็แม่นเบิดผู้เฒ่าม่วนว่าพ่อใหญ่อู้พ่อใหญ่นี่ว่าซั่น เห็นกับเราเลยเว้านำอยู่แต่ว่าหั้งบ่ได้นั่งต่อหน้ากันดอกเพิ่นลุกไปก่อนว่าซั่นเพิ่นมีโรงยาวนั่งเป็นแถวกันไปบัดลูกเพิ่นก็ลุกย่างไปทางยาวไปพุ่นน่ะเอา
อืม
สิไปไสดอกว่าซั่น ไปธุระไปธุระเพิ่นว่าเป็นธุระเพิ่นว่า หัวขวนกันไปคนว่าขึ้นไปขึ้นมา มันเขาเจ้าสิจูงกันไป <laughs> เพิ่นว่า
อืม
ความฝันนั่น
ค่ะ
ก็มีเท่านั้น
ฝันสั้นๆซ้ำนี่
จักสิว่าจังไดจักสิว่าจังไดลูกเอ้ย
บานนี้ฝันเห็นน่ะเห็นมีแต่ผู้เฒ่าบ่คะ
ฝันเห็นผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้ชายบ่คะ
แต่ผู้ชาย
อืมมีแต่ผู้ชายผู้เฒ่า
แต่ผู้ชายผู้เฒ่านั่น
บานนี้คนเสียชีวิตนี่มีบ่ในหัน
มีอยู่
จักคนคะคุณแม่
ว่ามันพ่อใหญ่อูพ่อบอกท้องพ่อเฒ่าบอกท้องมีพวกจำบ่ผิดนี่ จำพวกอันไปแล้วแล้วนี่
ค่ะ
พวกหมู่นั้นมีตั้งแต่คนบ่ท่านตายนั่นล่ะไป
ครับ
ค่ะ
พวกผู้ใหญ่เขียวพวกอัน
อืม
พวกพ่อใหญ่อูพ่อใหญ่ท้องดำพวกพ่อใหญ่ท้องอันพ่อบอกท้องมี
ค่ะ
พวกตายแล้วก็ยังมันผู้ใดล่ะผู้หนึ่งผู้บ่จักนั่นนะ
แต่ว่าที่แน่ๆมีแต่ผู้เฒ่าเท่านั้นเลย
อืม
แต่ผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็มีแต่ผู้ชายบัดนี้
เออ
ตอนเพิ่นนั่งนี่เพิ่นนั่งเฮียงกันหลับสาวเลยคุณแม่
อืม
นั่งคือเฮามีธุระนี่ล่ะนั่งเป็นแถวคือเฮ็ดจัดงานนี่
เออ คือจัง
อืม
บัดลูกไปก็ลูกไปนำกันย่างต่อกันเป็นแถวกันคือกัน
เป็นแถวเลย โอ้
มันสิว่าจังไดแนวนี่
ต่อกันเป็นแถวไปเลย อืม
ผู้เฒ่านั่งเฮียงกัน
นั่งเฮียงกันบัดลูกไปก็ลูกไปนั่งก็บ่แม่นสินั่งพอโดนพอนานดอก เพราะแต่ว่านั่ง
ค่ะ
เอาจังไดจังฝันจังซานว่าซั่น
ฝันแปลกๆเนาะ
ฝันแปลกๆแต่ว่า
ค่ะ
พี่แน่แต่กี้มันก็บ่ฝันเนาะอันเลขออกก็บ่ฝันบ่อันนี้ จนว่าบ่ฝัน เพราะว่าแปลก2 วีคนี่เลขออกมาเลย เลขออกวิทย์ปับฝันปับฝันปับห่วยมันสิเข้าอีกแล้วบ่
เลขออกแล้วปุ๊บยามมื้อแลงมา
ฝัน
เออ
ฝัน
ทันทีเลย
เอาฝันเลย
ฝันต่อวิกต่องวด
เขาเอิ้นว่าฝันต่อวิกต่องวดเนาะ
เป็นหยังจังว่าเป็นจังแนวนี้จังว่า
ค่ะ เพิ่นสิให้โชคก็สิแนวนี้ละ
สาธุคนแม่นแน่คันให้สู้ก็ได้
ค่ะ บัดนี้แนวทางเด้คะให้ตัวใดนอฝันแบบนี้นอ
คิดว่าบ่
ค่ะ
ห่วยเว้านำแม่แม่ก็ว่า มึงเก่าเก่าแล้วเว้ย
อืม
ว่าไปเบิ่ง
99 อืม
9990ไปหั่นติล่ะ
พอมีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
เออคิดว่า คนตายก็มีเนาะ
ค่ะ
คิดไปจังซั่นล่ะว่าว่าสิคิวกะ
อืม
สาธุให้คิวให้ถือ
ครับ
ค่ะ
มันก็สิ
เอา96บ่95บ่
96 95พร้อม
เออ
เพราะว่า
พอเป็นผู้ชายเนาะ
เป็นผู้ชาย
เพียไว้
ผู้ชาย
คือว่ากันไว้เนาะ
กันไว้ซั่นแหล้ว
แต่ว่าที่แน่ๆนี่มีแต่ผู้เฒ่า
แต่ว่านักเก่านี่นะนักเก่าเก่า
เน้นเก้าเนาะ
เน้นเก่า
ค่ะ
90 95 96
เน้นเก้า
เออ
99เพิ่นว่าคุณแม่ว่าซั่น
บ่อยากป้าเก่านี่ละว่าเก่านี่ละม่วน
ค่ะ คิดว่ามาแท้บ่เก่างวดนี่
คิดว่ามานี่เนาะ
คิดว่ามาว่าซั่นตำหมากล่ะค่ะ ต้องเคี่ยวหมากก่อนเนาะค่ะ
เอาไปได้
นี่แหละก็เป็นแนวทางของคุณแม่เนาะในคลิปนี้ต่อวิกต่องวดครับ
เออ มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ฝันต่อวิกต่องวดเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ คุณแม่ก็ เพิ่นก็ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะฝันเห็นผู้เฒ่าว่าซั่น
ค่ะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าหลายคนนั่งเฮียงกัน ว่าสิลุกก็ลุกไปนำกันเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่เพิ่นให้เป็นตัวเลขมาเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเกี่ยวกับภาพกัน
คุณยายทองศรีนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าต้องตีเลขให้เข้าเนาะค่ะงวดก้อนนี่งวดวันที่1มิถุนายน2567เนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นฝันเห็นงัวเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นงัวอยู่สองกลุ่มเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าตีผาไปตีเอาแต่44
ต้องมาผูกกัน
42ผาบ่เอาค่ะท่านผู้ชม บาดนี้งวด ว่างหันเนาะค่ะงวดวันที่16มิถุนายน2567ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นก็ฝันเห็นผู้หญิงเพิ่นว่า ฝันเห็นผู้หญิงผู้เดียวเพิ่นว่าแต่ว่าผู้หญิงผู้นี้ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ กะบ่ตีเอา40ค่ะท่านผู้ชม
เอาแต่41
ค่ะ แต่ว่าเลขออกมาแล้วจังตีถูกเนาะค่ะ ค่ะแล้วงวดนี้ต่อวิกต่องวดเลย
พิจารณาให้มันคัก
คุณยายนี่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าหลายคนเนาะค่ะ แต่มีแต่ผู้เฒ่าเป็นผู้ชาย ย่างเรียงแถวกันเพิ่นว่าค่ะ ผู้เสียชีวิตก็มีผู้บ่เสียชีวิตก็มีแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะมีแต่ผู้ชายล้วนๆเพิ่นว่า เพิ่นก็ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นตีให้เนาะค่ะ9099เพิ่นว่า9596เนาะค่ะ คุณยายเพิ่นตีให้เลข4ขุมค่ะท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าความฝันของคุณยายในงวดนี้ สิเป็นตัวใดค่ะ แต่ว่าแนวทางคุณยายก็ให้มาแล้วเนาะ ค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีเบิดเท่านั้น
เบิดเท่านี้เนาะค่ะ
เออเบิดเท่านั้น
บ่าวทองพูนล่ะคะ
คุณแม่ครับคุณแม่เพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขมาแล้วเนาะก็น่าก็จับ
ก็สิว่าจั่งใดเนาะ
ที่คุณแม่เพิ่นให้มานี่ละ
ค่ะ
90 99 95กับ96เน้นเก้าคุณแม่เพิ่นว่าเพราะว่าฝันเห็นผู้เฒ่าคักแฮงมีแต่ผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเบิดเนาะครับเนาะคุณแม่เพิ่นก็
ค่ะ
ให้เลขเก้ามาเพิ่นว่าเพราะว่าผู้เฒ่าทั้งเบิดเลยเนาะ ก็ เอาไปซ้ำนี่ก่อนเพิ่นว่าต่อวิกต่องวดเดี๋ยว กลางๆวิกโค้งสุดท้ายจังมาตามอีกคุณแม่เพิ่นว่าเดี๋ยวจังฝันใหม่เนาะคุณแม่เนาะเดี๋ยวมาตามคุณแม่ไปฝากท่านผู้ชมอีกเทื่อนึง
ค่ะ
จ้า
ต่อวิกต่องวดกะ
ค่ะ ขอบคุณคุณยายทองศรีค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายทองศรีค่ะ
ะ
ในงวดวันที่1กรกฎาคม 2567 นี่ค่ะ คุณยายนี่เพิ่นฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชม ฝันมือเลขออกเนาะค่ะ ฝันยามมื้อแลงเพิ่นว่าเลขออกแล้วตกยามมื้อแลงมาฝันเลยเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่าเห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่า คนหูจักก็มีเนาะค่ะ คน เสียชีวิตก็มีเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าล้วนๆได้หลายคนเพิ่นว่าค่ะ จังใดจังนั่งต่อแถวกันเพิ่นว่าค่ะยามลุกขึ้นก็ลุกย่างเป็นแถวเพิ่นว่าไปนำกันเพิ่นว่าค่ะ ฝันสั้นๆซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ คุณย่านี่ก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็น90เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ตัวเลขก็คือ90ตีจากผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่าน้ำเก่าเพิ่นว่าศูนย์นี่กับผู้เสียชีวิตก็มีเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยจับศูนย์ใส่เนาะค่ะ95ค่ะ95นี่ตีจากฝันคือกัน ผู้เฒ่านี่น้ำเก่าอยู่แล้วเพิ่นว่า ผู้ชายน้ำหาเนาะค่ะ เพราะว่าฝันเห็นผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่าผู้ชายเพิ่นว่าค่ะบ่มีผู้หญิงแกมเนาะค่ะ96ตีจากฝันคือกันผู้เฒ่าน้ำเก่าเพิ่นว่า6นี่ก็คือน้ำผู้ชายคือกันผู้ชายตีเป็น5เป็น6เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเป็น96นำเนาะค่ะเลข2โตวค่ะ99เพิ่นว่า เพราะว่าผู้เฒ่าเป็นเก่าเนาะค่ะ มีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่ายืนเรียงแถวกันบ่แน่อาจสิเป็นเก่าเก่าก็ได้เพิ่นว่าค่ะ คุณยายทองศรีนี่เพิ่นตีให้4ขุมเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันทั้งเบิดเลข2โตวค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณยายสุขูสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ